เอาใหม่หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบ
ได้สิบเหรอ
ตอนริมสุดหนูนับเป็นสิบล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบอ๋อนู่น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 มันมีอันหลังซ่อนอยู่
อ๋อสิบเอ็ด
เอ๊ สิบเอ็ดเห็นไหมมีอันหลังซ่อนเยอะโอเค
ทำไมมันต้องซ่อนเลยเหรอ
อันซ่อนก็เรือมันชอบซ่อนแอบไปลูกอะไรมันก็ต้องชอบซ่อนแอบนี่นี่อย่างปูเนี่ย ดูสิมันยังซ่อนแอบน้องภพอยู่ในรูเลยอะ
เอ้ย
ก็เพราะว่าเราชอบเล่นซ่อนแอบไงลูก
เอ้ย เอ้ย อย่านะอย่าขึ้นมานะ
นี่นี่อันนี้คือปะการังซ่อนแอบเหมือนกันเห็นไหมดูดิมันแอบครึ่งตัว <laughs> มันแอบครึ่งตัวอยู่ใต้ทรายเห็นไหม เออแล้วมันจะมีอะไรซ่อนแอบอีกหรือเปล่าล่ะ ดูที่ดูที่มีอะไรซ่อนแอบอยู่ในนี้อุ้ยปูเปล่าปูเปล่า ปูไหม อุ้ยไม่ใช่ปู ตอนแรกแม่นึกว่าเป็นขาปูแต่มันคือสาหร่ายลูก
คืออะไรอ่ะ โอ๊ย
<laughs> ขนาด
ตกใจหมด
ขนาดนั้นเลยเหรอ เมื่อคืนน้องภพก็นอนฟังเสียงคลื่นอยู่ตรงนี้แหละครับที่หาดค่ายเขต
นอนไม่หลับเลยเสียงขึ้นโคตรดัง
มันหลับนะน้องภพนอนหลับปุ๋ยเลยนะแม่เห็นนะ อุ้ยเขี้ยวปลาฉลามเนี่ยมีแต่เฉพาะที่นี่เท่านั้นเลยนะ
เคี้ยวไปฉลาม เป็นป่า
เนาะมีแต่เฉพาะที่เนี่ยไปที่อื่นเราไม่เจอนะเนาะ
อุ้ย
เนี่ยมีแกะ โอ้อันเดิมอันเดิมอ๋อ
อันเดิม
จริงไปที่อื่นเราไม่เจอนี่รูปูปูซ่อนแอบน้องภพ ปูซ่อนแอบมันอยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ยดูมันขุดไว้สิหนูอย่าไปทับมันนะเดี๋ยวมันออกไม่ได้ มันซ่อนแอบอยู่ในนี้แน่เลยเมื่อวานแน่ๆที่น้องภพโยนไว้นี่ นี่ใช่ไหม
น่าจะใช่แต่อันนี้มันแตกอ่ะ
โอ้ ไหนแตก
เนี่ย
ก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่นะ
เนี่ย
เขี้ยวอะลูกเขี้ยวปลาฉลามที่มันหลุดออกอะมันคล้ายๆกับเด็กอะลูกที่พอเจ็ดขวบแล้วอะฟันน้ำนมมันจะหลุดใช่ไหม ใช่ไหมแล้วมันก็เลยสลัดเขี้ยวแบบนี้มันก็หลุดออกมาแบบเนี้ย ใช่ไหม <laughs> อันนี้แม่อันนี้แม่ตั้งนะอันนี้อันนี้แม่คิดเองนะครับ
เหรอ
ไม่ใช่เรื่องจริงนะอย่าเชื่อ มันเป็นเรื่องสนุกสนานที่เราแต่งขึ้นนี่เนี่ยมันเหมือนฟันน้ำนมของเด็กๆเลยที่พอเวลาสักประมาณเจ็ดขวบอะฟันก็จะหลุดอะเออหลายมันจะสลัดออกแบบเนี้ย แล้วมันก็จะเป็นปลาฟันหลอครับ
อย่างนี้เหรอ <laughs>
อาจจะเป็นปลาฉลามฟันหลอนิดนึงแล้วพอมันโตขึ้นกว่านี้เดี๋ยวเขี้ยวใหม่มันก็จะงอกออกมา เหมือนฟันแท้ไงลูก
แต่แม่ติดเราจะไปเอาพวกหอยอะไรเก็บกลับบ้านได้ไหม
หรอหอยไม่ต้องเอากลับหรอกลูกเอากลับไปก็ไม่มีประโยชน์
ไม่ก็ได้ ไม่แล้วเงี้ยเงี้ย
<laughs> แง่แง่แง่
แม่
แม่ไม่ให้อะไรกลับไปเลยอ่ะ โอ้ทุ่นนั้นเขตเรือลูกเนี่ยเขาทำเป็นเขตไว้ว่าเรือน่ะจอดทางนู้นนะอย่าเข้ามาทางนี้เพราะว่าทางนี้คือเป็นทางที่นักท่องเที่ยวเขากางเต็นท์มาเที่ยวกันไงตรงเนี้ยนะที่เราที่เราอยู่ตรงเนี้ย
ใช่
ตรงนั้นเป็นตลาดปลาใช่ใช่ใช่นะที่จอดรถนะเห็นไหมนะเขาขายปลากันตรงนั้นแล้วมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยครับ
ไปเหมือนเดิมไปเลย
โอ้ พ่อปูอยู่ในนี้แน่ๆเลย
โล
พ่อหรือปู ไหนน้องภพดูดิมีหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนๆส่องดิ
แต่แม่ หนูเจอตะเข็บด้วย
ครับ โอ้ตะเข็บ ใช่เนี่ยเนี่ยต้องระวังเวลาเดินนะมันก็จะแมบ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 ใช่เวลาเหยียบมันอ่ะอ้าวเฮ้ยอย่าอย่าไปเหยียบมันปล่อยมันลูกเราเราใส่รองเท้า
เหยียบ เหยียบเลย
ถ้าอุ้ยนี่ก็ลูกรูนึงเนี่ยโอ้โห มันซ่อนแอบน้องภพเยอะมากเฮ้ยแต่จะมีอะไรซ่อนแอบอีกหรือเปล่าวะใต้ทรายอะ เนอะเนอะเนอะพอแล้วเพราะว่าวันเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำภารกิจว้าว อันนี้โคตรพ่อปู
ก็ขุดเยอะขนาดเนี้ย
ปู ปูหรือเปล่าคุณปู่ปูหรือเปล่ามันใหญ่ขนาดเนี้ย
แล้วขุดปูแล้วจะไหวค่ะมันจะขุดไหวขนาดนั้นนะแม่
เนี่ย ไหวโอ้เขาแก่ใช่ไหมงั้นแสดงว่าต้องเป็นเป็นซุปเปอร์ปู
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เออเหมือนซุปเปอร์แมนน่ะเนี่ยซุปเปอร์แมนซุปเปอร์ปูอย่าไปถมมันนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบ
ไอ้
แม่อยากเห็นซุปเปอร์ปูตัวมันใหญ่ค่ะ
ลูกปู ลูกปู
อันนั้นอันนั้นจิ๋วปูอันนี้ปูจิ๋วนี่แต่
มันชื่อว่าจิ๋วปู
จิ๋วปู
อันนี้ชื่ออันนี้ชื่อว่าพี่ปู
อันนี้ พี่ปูแต่อันเนี้ยซุปเปอร์ปู แม่อยากเห็นจังเลยอะไอ้ซุปเปอร์ปูตัวมันจะขนาดไหนเนี่ยน้องภพมันจะใหญ่เท่าเท้าน้องภพเลยไหม ไม่เท่าเหรอ
ไม่ทำ
วิ น้องภพ
ฮะ
เมื่อกี้ทางเนี้ยเรายังไม่ดูไม่ครบเลยอะ มันอาจจะมีอะไรฝังอยู่ขอบขอบที่คลื่นมันซัดมาก็ได้ เราจะเจออ้วกปลาวาฬมูลค่าสิบล้านหรือเปล่า หรือว่าจะเจอไข่ปลาวาฬเอ้ไม่ใช่สิไข่อะไรนะไข่ปลาจาระเม็ดเอ๊ะ
ไข่เม็ดจระปา
เอ้ยเอ้า ป้าเมื่อกี้เนี่ยเจอซุปเปอร์ปูตรงนู้นด้วยรูอะ
ซุปเปอร์
รูซุปเปอร์ปูโคตรใหญ่
โคตรใหญ่ ไปดูดิ
ป้าจะดูไหมล่ะป้าไปดูให้ป้าดูก่อนเพราะเมื่อกี้ป้าไปไหนมาก็ไม่รู้ นี่ นี่ครับ รูซุปเปอร์ปู
โอ
เพ้ราะอันนี้มันพวกพี่ปูลูกปูเต็มเลยนี่มันซุปเปอร์ปูเลยครับ โอ้เป็นไงล่ะใหญ่ไหมอ่ะโอ้โห
บ้านนี่มันพี่ปูเนี่ย
พี่ปู <laughs> วิ รู้สึกแปลกๆข้างหน้าโอ้โอ้เพื่อนๆเห็นเป้า
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะทำไมมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
มันเริ่มต้นตรงนี้มันขึ้นมาจากทะเลหรือเปล่า
มันเริ่มต้น หาโอ้มันมีตัวอะไรไต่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 ขึ้นมางี้เหรอ โอ้
คนไปดูก่อนไหมปะ
ฮะ
มันไต่มาจากทะเลแน่เลยแล้วมันก็ลบหายไป
มันไต่มาจากทะเล
มันตามงั้นตาม
ตามตามตามค่อยๆค่อยๆโหเหมือนตามรางรถไฟเลยโห
ไป
เอ้ยคล้ายๆรอยเท้าเต่าอะไรนะเต่าอะไรนะ เต่ามะเฟืองที่มันมาแบบคีบๆอย่างนี้เลยแต่ว่าแต่ว่ารอยมันช่างคดเคี้ยวแปลกๆเฮ้ย
ให้ลองดิอะไร
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมันมีนี่นี่
ฮะมีอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้
เนี่ยพอมันขึ้นมาปุ๊บ
นี่มันคล้ายๆลายแทงเลยนะเนี่ย
เออ
ตามมาอุ้ย แล้วมันเป็นตุบุ๋มตุบุ๋มเขาเรียกว่าอะไร
คุณเลยไหม
ฮะ
อ๋อเออ
เอาเลย
เอาลองดูลองดู
มีอุปกรณ์ไหมล่ะเมื่อกี้แม่บอกให้เอาเขี้ยวปลาฉลามมาขุดด้วยน้องภพบอกไม่เอามา
เออแล้วเขี้ยวอยู่ไหน
เออเขี้ยวเมื่อกี้เจอตั้ง
คืออะไรอ่ะ
อยู่ตรงไหนเขี้ยวปลาฉลามอ่ะ
สามสี่อัน เอามือก็ได้เอา
คืออะไรเห็นแล้ว
นี่นี่นี่
เฮ้ย
เศษเขี้ยวน้อย ดูสิดูสิ เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยใคร
อะไรอ่ะ
ไข่อะไร
ไข่เอาไข่จริงเหรอไข่ปลาจระเม็ดจริงๆที่แม่บอกเหรออุ้ยเป็นรูเลยอะเหมือนรูปูเมื่อกี้เลยอะอุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มีมีอะไรอยู่ข้างในด้วย
ค่อยๆเขย่า
ฮะ
ค่อยๆเขย่าแม่
ค่อยๆเขย่าเดี๋ยวแตกนะโอ้จะได้รู้ไงเพื่อนๆได้ยินบ้างเนี่ย
ใช่
แกะเลยไหม
ฮะแกะเลยเหรอ
ฮะ
จริงเหรออ่ะลองดูที่มันจะเป็นตัวอะไรไหม
ป้าแกะให้หน่อย
เอาเหรอ
อ่ะลองดูก่อนก็ได้อ่ะลองดู
อาจจะเป็นปีศาจ
ลองดูสัก ลองดูสักสักฟองก่อนเฮ้ยข้างๆก็มีรูเนี่ย
เฮ้ย
โหหรือจะมีไข่ฝังอยู่ในนี้อีกเอ้า อุ้ยมันไข่อะไรเนี่ย ไข่เป็ดทะเลเอ้ยหรือไข่ไก่ทะเลเอ้ยหรือว่า ไข่ปลาจระเม็ดทะเลเออหรือไข่ปลาวาฬ
ไข่เต่าหรือเปล่าเฮ้ยแต่แต่ป้าว่านะ
เออ ไข่เต่ามาไฟแล้วไม่ใช่มะเฟืองอะไรนะไข่เต่ามาไฟ
แต่ป้าว่านะ
นะ
ไม่น่าจะมีใบเดียวแล้วล่ะดูดิ
โอ้จริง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 โอ้โห
ดูเส้นทางดิ นู่น ยาวไปถึงนู่นนู่นนู่น
โห
ไม่ใช่ได้อย่าหยับเด้อ
น้องพบ เออพี่สัญญาอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบเส้นทางนะเดี๋ยวจะติดตามไข่เต่ามาไฟไปเอ้ยมาไฟไป
อ่ะจะจะแกะหรือว่าจะไปต่อ
ไม่รู้ไม่รู้ เอา เราเรียกว่าไข่นำโชคแล้วกัน
แกะ
เหรอ
แกะอ่ะดูเป็นตัวอย่างหนึ่งอันแล้วกันแกะได้ไหมหรือว่าไข่ด้านแต่มันมีเสียงก็แก๊กไม่น่าด้านนะเออไข่ด้านแปลว่าไม่มีอะไรอ่ะ
เอาดูดูก่อน
อุ้ย
เฮ้ย
เอ
เอ
ฮะตัวเอเหรอ
๊
และอีกอันหนึ่งน่าจะเป็น บี นะ
เอาเหรอ
โอ้โห เฮ้ยได้ตัวอักษรแล้วงั้นเดี๋ยวเราเก็บไว้เดี๋ยวเราเก็บไว้ตัวอักษรนี้แน่เลยเราจะได้เอาไปทำ challenge ต่อกันแน่ๆเลยเนี่ยมีอีกไหมมีอีกไหมเดี๋ยวเราจะตาม
ใช่
ดีนะป๊าป๊าพกถุงมา
เดี๋ยวแล้ว ได้หนึ่งเออได้หนึ่งถุงแล้วค่อยๆตามไปเอ๊ะหรือว่าเจ้าลูกกระเลาะ ฮะมีอีกเหรอ นี่เหรออุ้ย อุ้ย รูนี้หรือเปล่า
เออใช่ใช่
ฮะเอาเอาสุ่มนี่นึกว่ารูนี้เอาเอาเจอเลยอะ
เอาเฮ้ย นั่นเอา
หมูแป๊บเดียวอะ
น่าจะเป็นตัว E ไอ้ใช่น่าจะเป็นตัว
นี่ก็ตัวอีก
A ไม่ใช่น่าจะเป็นตัว B ลิ้นพันไปหมดเลยเนี่ย
เออ เราจะตัวตัวอะไรเดี๋ยวเราไปแกะกันเนอะเดี๋ยวตัวอะไรอะเดี๋ยวเราจะไปแกะกันที่ไปแกะกันที่เต่าแน่เลยอะ
ริมพัน
คืออะไรเนี่ย
เพราะว่า แม่ว่าก็เนี่ยนะอาจจะเป็นไข่เต่าอะไข่เต่าอะลูกเดี๋ยวเราจะไปแกะกันเนาะอีกทีนึง
เดี๋ยวไปแกะกันที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าป่าเอ้ยเต่าทะเล
เอ อ เป็นนั่นแหละเดี๋ยวเราไปแกะกันอีกทีนึงแล้วกันค่อยๆตามไปค่อยๆตามเฮ้ย
ค่อยๆตามไป เฮ้ย นี่
โอ้เฮ้ยมันอยู่ตรงรูปูพอดีเลยเนี่ยเอาอย่าไปขุดฝังรูปูนะเอ้ย
หรือว่ามันเลียนแบบปูหรือเปล่า
อย่าไปขุด ใช่ แน่ๆเลย
เออมันมาขุดคลังเราปูเนี่ย
เอออย่างนี้มันไข่ไข่อะไรแน่ระหว่างไข่เต่าไข่ปลาหรือไข่ปู
หรือไข่
เออ รู้แหละไข่นำโชคสีทองอ่ะอุ้ยมีไหมเนี่ยเรา
อะไรเนา เร็ว
ไข่แกน่ะ
โอ้
โอ้โห
เฮ้ย
อันนั้นอะไรมีตัวอะไรด้วยเออไข่กิ้งไข่กิ้ง
เฮ้ ย
อันนี้ด้านไหมดูที่เพื่อน
เฮ้ยมีด้วย
ด้านไหม
ไม่ได้
ไม่ด้านไม่ด้านเออ
ตัว
ชิมได้
มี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 อ่า
ตามตามรอยแทง
ไม่ด้านไม่ด้านไปรอยแทงลายแทงไป
นี่ตัวนั้นที่เราเก็บได้เมื่อกี้น่าจะเป็นตัวซี
เฮ้ย เนี่ยเฮ้ยแต่เท่าที่เท่าที่สังเกตมามันจะอยู่ใกล้ๆรูปูเลยนะ
ฮะมีอีก ฮะ มันจะเป็นรูปู เออมันจะอยู่ตรงรูปูเลยอะ
เนี่ย
อุ้ยมันเป็นไข่ปูแน่ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไปตามลายแทงมัน
ไปตามลายแทงลายแทง
มันมาทางนี้
โอ
นี้
เอารูนี้
่
ลายแทงสมบัติไข่ทองคำ
แล้วก็ใส่บี
โอ้
ไปไปไปทางโน้นไปทางโน้น
เดี๋ยวไปทางนู้นเลยห้ามลัด
นี่ห้ามลัด
บี
ครับ
ห้ามลัด
ป๊าป๊ามีกติกาบอกว่าห้ามลัดนี่นี่มีทางนี้ทางนี้
เนี่ย ห้ามลัดห้ามลัดนี่มาทางนี้แล้ว
บอกหนูไม่ได้ลัดครับหนูเห็นเลยครับ
เออ รู้แล้วเห็นเลยโอ้ตามตามลายแทง
<laughs> นี่ ตามลายแทงมาเออโอเค
เออนี่ไงนานาเห็นไหมเขาบอกแล้ว
นี่นี่นี่อ๋อ โอ้มันอยู่ตรงรูปูพอดีเลยอ่ะ
ต้อง
จะได้สนุกโอ้โห
ขึ้นแน่ไหนเฮ้ยมีไหมเฮ้ย
เฮ้ยมีมีไม่ด้านไม่ด้านไม่ด้านโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปค่อยๆไป
มีเสียงด้วย เฮ้ยไหนไหน ไหน ไหนไหน
ค่อยๆไป
ไหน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 
เฮ้ยจะไปเถอะโอ้โห รูปูมันเริ่มเลยนะ ไข่ปูแน่
ด้าน
กี่ใบอะเนี่ย
ๆด้านไหม
ด้าน
สอง
ไหน เอาด้านอันนี้ด้านไม่เป็นไรเก็บ <laughs> ไข่ด้านไข่ด้านเจ็ด
ปูด้านสองสี่หก หกแล้ว ใบที่เจ็ด
เออไข่เจ็ดไข่ด้านไข่ด้านเราจะไม่แกะเพราะไม่มีอะไรมั้ง
ใจเย็น
ดึด
แล้วทำไมมันโค้งไปมาเลย
เออทำไมมันโค้งอะมันทำไมวิ่งโค้งอย่างเงี้ยน่ะมันเป็นปูโค้ง เอาเอาค่อยๆใจเย็นๆ
อ้าวนี่ไง
หุย
อันนี้เหรอ
ไม่ใกล้ปู
โอ้ ใกล้รูปูเลย โอ้
ดูยังไงเนี่ยดูไม่ได้เลยนะ
จะอยู่ยังไงดี
เข้าไปห้ามไปเลยไม่เป็นไร
เออข้ามไปข้ามไปเราจะไม่เหยียบรอยรูปู
โอ้โห
น่า
มีไหม
ไม่ได้
ไม่ด้านไม่ด้านอันนี้มีเสียงก็แก๊กก็แก๊กเลยเพื่อนๆ อันนี้คือลูกที่เจ็ดแล้วเอ้ยที่แปดแล้วเฮ้ยนี่คือรูปูโอ้ค่อยๆตามมาค่อยๆตามลายแทงมาค่อยๆตามลายแทงมา
โอ้โหแม่เหยียบไปแล้ว
โห โห เอ้าแม่เหยียบขี้ไปแล้ว เฮ้ยมีอีกเหรอมีอีกเหรอเพื่อนๆว้าวโหแล้วมันจะมีกี่ฟองกันเนี่ยมายกลังแน่ๆเลยเนี่ย
สอง
เก้าฟองเลยเหรอเนี่ย ยังไม่หมดอีกนะเพื่อนๆดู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 โอ้โหมันยาวมาก